เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางรำพูล ตันติวณิชชานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคไทยสร้างไทย จังหวัดอุบลราชธานีเขต 9 ซึ่งประกอบด้วยอำเภอนาจรวยอำเภอบุญทริกอำเภอสิรินธรเฉพาะตำบลโนนก่อ ดิฉันจะขออภิปรายวาระรับทราบรายงานประจำปีงบประมาณ 2564 ของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานกกพ.และสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานสำนักงานกกพ.ในฐานะองค์กรกำกับกิจการไฟฟ้าและกิจการก๊าซธรรมชาติของประเทศไทยตามภารกิจที่กำหนดในพระราชบัญญัติกิจการพลังงานพุทธศักราช 2550 ซึ่งมีรายละเอียดที่ดิฉันจะขอนำเรียนท่านประธานดังต่อไปนี้นะคะ อย่างที่ทราบกันดีว่าค่าไฟฟ้าในปัจจุบันมีราคาแพงมาก เวลาออกพื้นที่ตามชนบทตามต่างจังหวัดต่างอำเภอนะคะชาวบ้านก็จะบ่นค่าไฟแพงค่าไฟแพงนะคะก็ไม่ทราบว่าจะแก้อย่างไรนะคะดิฉันก็จะนำมาเสนอในที่ประชุมนะคะว่า หลังจากที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานและคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานปรับค่าไฟฟ้าช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมโดยคิดค่าไฟฟ้าและค่าไฟฟ้าผันแปรหรือว่าค่า FT ในที่อยู่อาศัยและประเภทอื่นๆ 98.27 สตางค์ต่อหน่วยนะคะทำให้ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นที่ 4 บาท 72 สตางค์ต่อหน่วย จากล่าสุดมีข่าวว่าจะมีมาตรการลดค่าไฟฟ้า 4 เดือนสุดท้ายของปี 2566 ในครั้งนี้ชาวบ้านก็ดีอกดีใจค่ะว่าจะได้ลดค่าไฟฟ้านะคะแต่ที่ไหนได้นะคะตามที่ประชาชนเรียกร้องก็ได้ฝันสลายเพราะว่ากกฟ.นะคะ ระบุว่าไม่สามารถทำได้เนื่องจากต้องใช้งบประมาณจำนวนมากจะต้องรอรัฐบาลใหม่ตัดสินใจนะคะดังนั้น เมื่อต้นเดือนหน้านะคะตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปประชาชนก็ยังต้องเผชิญหน้ากับค่าไฟแพงต่อไปนะคะ ดิฉัน ขอเรียนถามท่านประธานสภาผ่านไปยังคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานและสำนักงานคณะกรรมการกิจการพลังงานในปัญหาค่าไฟแพงในประเด็นดังต่อไปนี้นะคะประเด็นที่ 1 ในรอบ 10 ปีที่ผ่านมามีปริมาณการใช้ไฟฟ้ามากแค่ไหน และมีกำลังไฟฟ้าเท่าใด เกินความต้องการของประชาชนหรือไม่อย่างไร ในแต่ละปีโรงไฟฟ้าแต่ละโรงผลิตไฟฟ้าได้จำนวนเท่าใด และมีโรงไฟฟ้าที่ไม่ต้องเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าแต่ได้รับค่าตอบแทนตามสัญญาหรือไม่ ถ้าหากมีจำนวนกี่โรง แต่ละโรงได้รับค่าตอบแทนเป็นจำนวนเท่าใดต่อปี รวมเป็นเงินที่ต้องจ่ายค่าตอบแทนตามสัญญาทั้งหมดเท่าใด เพราะเหตุดังกล่าว หรือไม่ ที่ทำให้เกิดปัญหาค่าไฟแพงขึ้น ประเด็นที่2นะคะท่านประธาน ปริมาณไฟฟ้าที่จัดซื้อมีปริมาณไฟฟ้าที่ส่งมอบให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยในแต่ละสัญญาจ้างเงินค่าจ้างและการชำระเงินค่าจ้างหรือแผนการใช้ไฟฟ้าหรือการสำรองการใช้ไฟฟ้าการจัดซื้อไฟฟ้าในอนาคตมีจำนวนเท่าใดนะคะประเด็นที่3ค่ะ มีวิธีและหลักเกณฑ์การจ่ายค่าตอบแทน ให้แก่เอกชนหรือที่ผลิตไฟฟ้าอย่างไร ใช้เงินจากงบส่วนใดขอให้กกพ.ชี้แจงข้อมูล อย่างน้อยนะคะย้อนหลังไป10 ปีเพื่อจะได้มาเปรียบเทียบนะคะว่าเป็นอย่างไร ในประเด็นคำถามเหล่านี้นะคะดิฉันเชื่อว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนไทยต้องเสียค่าไฟฟ้าแพงนะคะดิฉันก็ขอฝากเรียนถามท่านประธานผ่านไป ผู้รับผิดชอบนะคะที่มาตอบคำถามในวันนี้ก็ขอฝากท่านประธานเพื่อให้ ประชาชนได้รับทราบข้อมูลเพื่อความเป็นธรรมเท่าเทียมกันนะคะในการเสียค่าไฟขอกราบขอบพระคุณท่านประธานค่ะ